ประธานที่ในพิธีที่เคารพ ด้วยวันเสาร์ที่สองของเดือนเด็กแห่งชาติ ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันที่อยากกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจ ได้ตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญของเด็กเกมการประดิษฐ์สิ่งของทางวิทยาศาสตร์ และการพร้อมทั้งอ่านสารวันเด็กแห่งชาติของนายกรัฐมนตรี
เป็นวันเด็กแห่งชาติ องค์การบริหารส่วนตำบลโรงช้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้กระผมจึงขออนุญาต เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติได้เวียน และขอมอบคำขวัญวันเด็กว่า
ไปได้อย่างมั่นใจ และในและในท้าย
If the children learn, there will be a good.
หนึ่งสองสาม ไปแล้วครับ